พี่น้อง มื้อนี้เฮามีไก่พี่น้อง ไก่เป็นตัวเลยพี่น้อง เฮาจะมาเฮ็ดเมนูไก่อบปี๊บพี่น้อง มาพี่น้อง เฮ็ดนำกันพี่น้อง มา อันนี้เฮามาเฮ็ดขั้นตอนการหมักก่อนพี่น้อง ใส่บักพริกใส่ในครกเลยพี่น้อง จะตำเลยครับ ใส่มักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้อง คันบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยพี่น้อง นี่เฮาก็เอาแบบพอดี เอาแบบพอประมาณพี่น้อง จักหน่วยแหละครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่เฮาก็มาซอยตะไคร้ใส่พี่น้อง ให้ท่านหมักใส่นำกันพี่น้อง แล้วเฮามาตำ นี่คือเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุง เครื่องผสม โอ้ คอแห้งพี่น้อง มาครับ น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง พี่น้อง ใบบักกูดใส่นำพี่น้อง เพิ่มความหอมครับ ซอยใส่นำกัน ตำใส่นำกันไปเลยพี่น้อง แบบนี้นะพี่น้อง เฮาก็ตำเอาคือเก่าครับ บ่ต้องอันนั้นหลาย แล้วเฮาก็ตำนะพี่น้อง ใส่ครกมาสิตำนำกันพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดสูตรนี้ก็ได้ครับ หรือผู้ใดมีดีกว่านี้ก็ลองเบิ่งพี่น้อง แต่ผมก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง บ่ต้องหยังหลายครับ อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะพี่น้อง พริกแกงเผ็ดนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราต้องตำกันก่อนพี่น้อง จั่งมาใส่กันพี่น้อง นี่ไว้ทีหลังครับ นี่ครับ เราก็มาตำครับ พี่น้อง กระเทียมลงไปนำพร้อมพี่น้อง ตำใส่นำกันพี่น้อง พี่น้อง เอาประมาณนี้พี่น้อง บ่ต้องเอาแหลกหลายดอกพี่น้อง อันนี้เราก็มาเอา พี่น้อง อันนี้พริกแกงพี่น้อง พริกแกงเผ็ดเด้อครับ เอาใส่นำกันพี่น้อง เพื่อจะมาผสมกันพี่น้อง ตำเข้ากันอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่ยั่วเข้ากันครับ เพิ่มความหอมเพิ่มสีสันพี่น้อง นี่ครับเอาประมาณนี้เลยครับ วันนี้เราก็สิมาเอา มาใส่โรยไก่เลยพี่น้องมาทาเลยหมักใส่กันเลยพี่น้องบัดนี้ ก่อนอื่นเรามาปรุงไก่ก่อนพี่น้อง พี่น้องรสดีพี่น้อง ปรุงเลยครับ มักเค็มก็ใส่หลายพี่น้อง นี่เราก็ สูตรกะพี่น้องบ่มีแบบตายตัวดอกครับแนวเราบ่ได้ชิมเนาะ ใส่ไปเลยครับ นัวๆจั่งแซ่บพี่น้องเค็มๆแซ่บโลดเขาเจ้าว่า นี่ เกลือจักหน่อยพี่น้อง โอ้โฮ นี่ก็เป็นแป้งนัวเด้อพี่น้อง นัวใส่ไปจักหน่อยครับ มาพี่น้องอันนี้เราน้ำซอสพี่น้องใส่ซอสนำครับ ซอสเทไปเลยครับ ประมาณนี้แหละครับผม แป้งบ่ถึงใจพี่น้อง เอา คักแล้วครับบัดนี้ ผมจะเอาอัน นี่ทาได้พี่น้องบัดนี้ ขออนุญาตปิดฝาไว้ก่อนครับ ดีกว่า พี่น้อง ที่เราตำแล้วพี่น้องทาใส่กันเลยพี่น้อง ใส่กันเลยครับ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้ก็ได้ครับสูตรง่ายๆครับแบบบ้านๆครับ พี่น้อง เอามา คนให้เข้ากันพี่น้อง ใส่ถุงนี้พี่น้องบ่มีถุงอันนั้นครับ เก๊กฮวยเย็นๆพี่น้อง มาพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้เลยครับ ทาจั่งซี้เลยพี่น้องให้มันเข้ากันครับ คือเป็น ขั้นตอนหมักนะพี่น้องอันนี้เราก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ ไก่เป็นตัวเลยครับผม เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องบ่ได้มีหยัง ขั้นตอนหยังหลายดอกพี่น้องเอาแบบ สูตรแบบบ้านๆครับ บ้านๆแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินหลายรอบแล้วครับสูตรนี้ มักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้องบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยเด้อบักพริก นี่เราก็กินเผ็ดแหน่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย หมักไว้จั่งซี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแฮ่งดีพี่น้องแฮ่งเข้าเครื่องครับ แต่ว่าเวลาเราบ่ค่อยหลายเราก็หมักประมาณจักครึ่งชั่วโมงพอพี่น้อง มันสิค่ำครับมันสิดึก สูตรอบถ่านพี่น้องบ่ได้อบเฟืองอบฟางหรอกพี่น้องใช้การดังถ่านเอาพี่น้องมันยังง่ายครับ จั่งบ่ได้เฝ้าพร้อมพี่น้อง เปิดอีกอย่างหนึ่งเมนูนี้มันเปิดเบิ่งได้พร้อมครับยามมัน เราสิเอาสุกส่ำใดครับเอาแบบประมาณใด นี่ครับก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากติดตามเด้อครับ นี่พี่น้องเราก็ใส่น้ำประมาณนี้พี่น้องประมาณเพียงพอนี่พี่น้องเพื่อเราสิเอาไก่มาทุบนี่ใส่ขวดพี่น้องมาพี่น้อง เริ่มกันพี่น้อง ใส่มือเลยครับมันรอบนี้ ครับ ใส่มือเลยครับ นี่ใส่ถ่านเราก็เริ่มกล้าแล้วครับ ใส่ในท้องเลยพี่น้อง นี่ พี่น้อง สุบได้ครับ ประมาณนี้ ไปแล้วมันเอียงครับพี่น้อง นี่พี่น้องตอนนี้เราก็เอาไก่สุบใส่เตาแล้วใส่ขวดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้เราก็มาขั้นตอนเอา ปี๊บพี่น้องงุ้มเลยครับ นี่พี่น้องขั้นตอนง่ายๆครับยามนั้นเรา จะมาเปิดเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง ให้พี่น้องกดติดตามครับ มาครับพี่น้อง วันนี้เรามาลองเปิดเบิ่งพี่น้องว่า มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง สูตรนี้มันเปิดเบิ่งได้พี่น้อง มาครับเปิดเบิ่งนำกัน โอ้พี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่งครับ อบต่อครับพี่น้องอบต่อ สูตรนี้มันดีกว่าการเราใช้เฟืองพี่น้อง เพราะว่ามันสิเปิดเบิ่งได้พี่น้อง สูตรถ่านพี่น้อง ติดตามพี่น้อง มาครับพี่น้อง ลุ้นกันพี่น้อง ว่ามันสิสุกไปพี่น้องมัน อันนี้รอบที่สองพี่น้อง มาครับ ลุ้นกันพี่น้อง ว้าว โอ้ พี่น้อง สุกเลยครับ ตอนนี้พี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลืองแบบนั้นเลยพี่น้อง น่ากินมากครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปกินด้วยกันพี่น้องครับ สูตรนี้อย่าลืมนะพี่น้อง บ่ได้ใช้เฟืองพี่น้อง ใช้ถ่านดังพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งล่ะ เปิดเบิ่งได้พร้อมพี่น้อง ว่าเราสิเอาสุกส่ำใดหรือพี่น้อง เฟืองนี่ มันอาจสิไหม้ได้พี่น้อง เรากะบ่ถืกเนาะครับ นี่เราเปิดเบิ่งได้ครับ ไปพี่น้อง ไปกินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เมนูไก่อบปี๊บ สูตรนี้แบบง่ายพี่น้อง บ่ต้องใช้เฟืองพี่น้อง ต้องใช้เฟืองใช้ฟางพี่น้อง อันนี้เราเอาใช้ถ่านดังเอาพี่น้อง มันสามารถที่เปิดเบิ่งได้พร้อมพี่น้องว่าเราต้องเอาการเอาไก่ประมาณส่ำใด อันนี้ผมต้องการเอาแบบประมาณนี้พี่น้อง สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เฮ็ดเมนูง่ายๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม มาพี่น้อง มากินนำกันครับ